สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะแอดมินก็จะพามานะคะสรุปแนวทางลาวพัฒนานะคะสูตรคำนวณของงวดก่อนเนาะ34แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ91มาตัวเน้นตัวชอบนะคะ38หลุดนะคะเสียดายมากเลยนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 6 7 0 1 8 3แอดมินให้เด่นไปที่8กับ7นะคะ8กับ7 8 7นะคะตามได้นะคะเลขพี่เลขน้องกันนะคะ7 8 3 7นะคะ สำหรับเด่น8นะคะก็จะมี80 81 89 นะคะ สำหรับเด่น 7 ก็จะมี 70 71 73 สำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี 10 30 45 60 นะคะ เดี๋ยวแอดมินแถมนะคะ มีแถม 79 กับ 96 แล้วก็จะมี 40 นะคะ มันเด่นนะทุกคนแอดมินเลยแถม ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้อง ตามตัวแถมนะคะ เบิ้ลนะคะ เบิ้ลกันไว้ด้วยนะคะ ก็จะมี 11 มี 77 มี 66 แล้วก็ 44 นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะเป็น 80 81 71 70 10 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า